ขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเชียร์คณะสีเขียว มาแบบโอเปร่า นางฟ้านางสวรรค์เหาะลงมาเพื่อมอบพรให้กับการแข่งขันกีฬา
สีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือด แผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหล แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทย ถึงไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง
Welcome to Thailand และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศก็ได้ใช้ทักษะแล้วนะครับหนึ่งประโยค อันนี้เป็นทักษะการนับถอยหลังจากกลุ่มสาระการรู้คณิตศาสตร์ คุณครูอรุณีบอกว่าไม่ถึงสิบสักคณะสีเลย เป็นการนับจังหวะนะครับไม่ใช่การใบ้งวดวันที่สามสิบนะครับ โอ้ สีเขียวเขาปังอยู่แล้ว อ่าเป็นการสะกดคำภาษาอังกฤษ อ่าได้คะแนนจากภาษาอังกฤษแล้วตอนนี้ อ่าพวกรุ่นนี้บอกภาษาไทยมาแล้วแต่งกลอน อาเมสโอ้อันนี้ไม่ถึงสิบเมื่อกี้นับถึงสิบเป็นสีแรกที่นับถึงสิบ Amazing Thailand ฮะเซตระบอก อ๋อเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นโอ้ ถึกกว่าเชียร์ลีดเดอร์ก็คือคนถือพัดนะครับ <laughs> ต้องวิ่งตามนะครับ จบลงไปแล้วกับบทเพลงมาร์ชอัมพวันวิทยา
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
ในขณะนี้นะครับเป็นชุดการแสดงน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ
ทูลกระหม่อมแก้ว จากไปแล้วสู่สวรรคาลัย น้ำตาหลั่งใจพังสลายแผ่นดินร้องไห้ ใจจะขาดแล้ว สิบสามตุลา ร้องข่าวทุกคนร้องไห้ ใจ เอ๋ยใจ จะขาด ร้อง เจ็ดสิบปี แผ่นดินนี้ ผู้มีคำสอน ปวงราชอา ทรเหนื่อยนักพักนอนสู่สวรรค์วิมาน
จบลงไปแล้วครับ Amazing Thailand จากสีเขียวครับ